สมุดบันทึกความทรงจำ ชื่อนี้บีตั้งขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บีก็มีเวลาว่างมาก แล้วบีเป็นคนที่มีนิสัยชอบเก็บทุกอย่าง เวลาไปเที่ยวที่ไหนบิลทุกอย่างบีเก็บหมดนะคะ เวลาไปซื้อของใช้บิลเนี่ย 2-3 ปีบีถึงจะเคลียร์บิลทิ้งครั้งหนึ่ง บีก็เปิดไปเจอคลิปคนอื่นเขาทำ junk journal กันจากขยะที่เราเก็บสะสมมา และนี่ค่ะ บีเก็บทุกอย่างตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นนะ เก็บหมดเลย อยู่ที่บ้านก็เก็บ อยู่ที่ไทยก็เก็บ เราเอาสิ่งของที่เราเก็บไว้เอามาทำเป็นสมุดบันทึกความทรงจำกันค่ะ หน้าแรกของการบันทึกความทรงจำ บีเก็บเรื่องราวที่บีไปเที่ยวเกียวโต โอซาก้า โกเบเนี่ย แถวๆนี้แหละ บีขอเก็บความทรงจำนี้ไว้ รูปนี้บีก็ทำเองนะทุกคน แต่งขึ้นเองในคอม แล้วก็เอาไปปริ้นเอง ใบละ 30 เยน สมุดเล่มนี้บีก็ทำขึ้นมาเอง ถ้าใครไม่อยากซื้อนะ บีบอกเลยสมุดแบบนี้ที่ญี่ปุ่นแพงมาก เล่มหนึ่งราคาประมาณ 3,000 เยน ที่บีรู้เพราะว่าบีก็ซื้อมา แล้วก็บีก็มาดูว่าเขาทำยังไง หลังจากนั้นบีก็ซื้อมาทำเองด้วยราคา 200 เยนค่ะ ซื้อกระดาษมาทำเองเลย เดี๋ยวบีจะมาทำคลิปสอนอีกทีหนึ่ง บีเป็นคนที่เวลาไปเที่ยวที่ไหนนะ บีจะเก็บโบรชัวร์หรือว่าป้ายโฆษณากระดาษอะไรแบบเนี้ยเก็บหมด ตั๋วขึ้นรถฟงรถไฟ ตั๋วเที่ยวนู่นนี่นั่น เก็บทุกอย่างค่ะ แล้วบีเองก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้เอามาใช้แบบนี้ บีบันทึกความทรงจำไว้แบบนี้นะ แล้วสามีเข้ามาเห็นนะทุกคน สามีบีบอกว่าเป็นความคิดที่ดีมาก มันสวยงามมากนะ ผมคิดว่าเป็นความทรงจำดีๆอย่างหนึ่ง คือสามีเขาชมแบบนี้บีก็ดีใจนะ ส่วนสติกเกอร์ก็มีแปะบ้างประปรายนะคะ ก็ซื้อมาจากร้าน 100 เยนพวกนี้แหละ ช่วงนี้ยังพอมีเวลาบ้าง บีก็จะนั่งทำแบบนี้อยู่ทุกวัน ที่ไม่เห็นบีทำคลิป เพราะว่าบีหมกมุ่นอยู่กับ junk journal แบบนี้แหละค่ะ ทุกวันทั้งวันเลย บางทีนะคะ มันใช้สมาธิในการทำ บีก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ การบันทึกความทรงจำครั้งต่อไปของบีคือจำไม่เคยลืมเลยค่ะ